คะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ผลการ ลงคะแนน ให้ความเห็นชอบ บุคคลซึ่งสมควรได้รับ การแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 20 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 เป็นพิเศษ ในวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 อันดับ 1 นายอนุทินชาญวีรกูล ได้คะแนน 311 คะแนน อันดับ 2 นายชัยเกษมนิติสิริ ได้คะแนน 152 คะแนน งดออกเสียง 27 คะแนน มีผู้ลงคะแนนทั้งหมด 490 ท่านนะครับ เป็นอันว่า นายอนุทินชาญวีรกูล ได้รับคะแนนเสียงเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้น ที่ประชุม มีมติเห็นชอบ แต่งตั้งให้นายอนุทินชาญวีรกูล เป็นนายกรัฐมนตรี ตาม รัฐธรรมนูญมาตรา 159 ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณกรรมการ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ